เอาละครับกลับมาอีกครั้งกับเกม Dokkan Battle นะครับก็ในตอนนี้เราอยู่กับตัวละคร EZA Fusion Zamasu นะครับก็เป็น LR ที่ได้ EZA และก็มาแค่คนเดียวนะครับคือจากที่เราคาดเดานะครับคือจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะได้ EZA นั่นคือ LR Betrunks นะ ก็ไม่ได้ EZA แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> คือด้วยความที่เราคาดหวังไงเราก็เลยอยากให้มันได้ EZA จะได้มีแบบตัวดีอะไรอย่างนี้แบบช่วยทีมฝั่งตัวดีบ้างเออทีมตัวดีจะได้แบบมีตัวละครตัวเลือกเยอะขึ้นนะครับแต่ก็ไม่มานะครับมาแค่ตัวละครนี้นะซึ่ง ถามว่าผิดหวังไหมก็นิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรจากที่อ่านความสามารถของตัวละครนี้ก็คือดูดีเลยดูดีมากๆนะครับแต่ก็จะมีข้อเสียบางอย่างที่รู้สึกว่ามันนิดนึงอ่ะเออมันแบบขัดใจนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราหาทางแก้ได้นะครับซึ่งความสามารถนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ซึ่งในส่วนของ Leader Skill นะเป็นผู้นำ Worldwide Chaos หรือ Potara คีบวกสี่ All Stat เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของไม้ตาย สิบสอง คีจะทำการเพิ่ม Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการเพิ่ม Defense หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn เราก็ทำ Damage Colossal แล้วก็ทำการ Lower Attack อีกฝ่ายนะครับ ส่วน สิบแปด คีจะทำการเพิ่ม Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการเพิ่ม Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็ทำ Damage Mega Colossal แล้วก็จะทำการ Greatly Lower Attack อีกฝ่ายนะฮะ ซึ่งไม้ตายเนี่ยก็จะคล้ายกันนะครับคือแตกต่างกันที่ตัวเลขเฉยๆคือ สิบสอง คีเนี่ยจะเพิ่ม Defense เยอะกว่าแต่ว่าในส่วนของ สิบแปด คีเนี่ยจะเพิ่ม Attack เยอะกว่าซึ่งถ้าเกิดเราได้เบิ้ลไม้ตายเนี่ยคือ Defense จะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆส่วน Passive Skill นะครับก็จะมี Animation เปิดตัวเมื่อมีตัวละครแคทโปตาร่าตัวอื่นอยู่ในทีมตอนเริ่ม turn ของตัวละครนี้ ก็จะได้ความสามารถเพิ่มคีหนึ่งตามจำนวนลูกแก้วที่ได้รับเราก็จะทำการเปลี่ยนลูกแก้วสีเขียวให้เป็นสีรุ้งเป็นเวลาห้า turn นะครับความสามารถนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะนะ ส่วนความสามารถพื้นฐานนะครับจะได้คีเพิ่มอีกหนึ่งตามจำนวนลูกแก้วที่ได้รับเราก็จะทำการสุ่มเปลี่ยนลูกแก้วที่ไม่ใช่สีม่วงหรือสีเขียวให้เป็นสีม่วงนะครับเราก็จะมี Attack กับ Defense ตั้งต้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะมีลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อโจมตีด้วย สิบสอง คีขึ้นไป Attack กับ Defense จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การันตีเบิ้ลไม่ตายนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีด้วย สิบแปด คีขึ้นไป Attack กับ Defense จะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีเข้าทุกสีเราก็จะการันตีเบิ้ลไม่ตายอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็เมื่อโจมตีด้วย ยี่สิบสี่ คี Attack กับ Defense จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การันตีครีนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่โดนโจมตีหรือหลบก็จะได้ลด damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน turn สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้คีเพิ่มหนึ่งสูงสุดห้านั่นเองนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ตัวละครนี้โดนโจมตีไปสามครั้งหรือมากกว่าในการต่อสู้หรือทุกครั้งที่ตัวละครนี้หลบการโจมตีไปแล้วสามครั้งหรือมากกว่าในการต่อสู้ ก็จะทำการ heal เลือดขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนจบ turn ความสามารถนี้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn นะฮะ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับเมื่อโดนไม้ตายประเภท unarmed ก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยกเลิกมันเราก็จะทำการเคาน์เตอร์ศัตรูนะแล้วก็ทำการยกเลิกแล้วก็เคาน์เตอร์ศัตรูเมื่อเก็บลูกแก้วได้สิบลูกขึ้นไป อ่ะก็คือจะมี สอง เงื่อนไขนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้เก็บลูกแก้วถึง สิบ ลูก ก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเราเก็บลูกแก้วได้ สิบ ลูกขึ้นไปเนี่ยก็จะการันตีเลยนะฮะในส่วน Active Skill นะครับจะสามารถใช้งานได้หลังจากที่ตัวละครนี้ทำการยิงไม้ตายไปแล้ว ห้า ครั้งหรือมากกว่าใน Battle ส่วนความสามารถนะครับจะทำการเพิ่ม Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ชั่วคราว เราก็จะทำ damage ultimate เราก็จะ stun ศัตรูได้หนึ่ง turn นะฮะก็ความสามารถโดยรวมครับคือดูดีมาก แต่ว่าก็เป็นตัวที่ ไม่สามารถยืนตำแหน่งหนึ่งเอาจริงจะพูดว่ายืนตำแหน่งหนึ่งไม่ได้ก็ไม่ใช่ ไม่สามารถรับ damage ก่อนโจมตีได้ เพราะว่าตัวละครนี้จำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องโจมตีก่อนหรือยิงไม้ตายก่อน คือถ้าเกิดสมมุติว่า เราเอาไปโดน damage แบบ pure ๆเลยเนี่ยด้วย defense ของมันแล้วก็การลด damage ของมันเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้ช่วยเยอะขนาดนั้น เพราะว่า defense ตั้งต้นของมันเนี่ยก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นไงคือมันจะเยอะมหาศาลก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยทำการโจมตีหรือยิงไม้ตายก่อนเท่านั้นนะครับถ้าเกิดไม่ได้ทำตรงนั้นก่อนเนี่ยการป้องกันอะไรมันก็จะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ในกรณีที่ศัตรูเนี่ยไม่ได้ตีดักหน้าในตำแหน่งแรกนะครับก็ไม่เป็นไรคือขอแค่มันได้ยิงไม้ตายก่อนหรือโจมตีก่อนก็ก็พอแล้วนะครับคือตัวละครเนี่ยลูกเล่นหลักๆเลยคือพยายามเก็บลูกแก้วให้ได้ยี่สิบสี่ cri ถ้าเกิดต้องการการันตี cri นะแล้วก็ให้มันได้โจมตีก่อนเท่านั้นเพียงพอเลยครับเพราะว่าการลด damage ตั้งต้นของมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเกิดเรามี defense ที่เยอะมากพอมันก็ช่วยได้พอสมควรนะแล้วก็ถ้าเกิดเราหลบการโจมตีได้หรือว่าโดนโจมตีเนี่ยก็จะได้ลด damage เพิ่มขึ้นสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์รวมๆก็คือจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทำให้การโดน damage ของมันเนี่ยก็จะโดนเบาลงแบบมากๆนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยคือต้องได้โจมตีหรือยิงไม้ตายก่อนเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของการอัพ Potential นะครับตัวละครนี้ผมก็ได้ทำการอัพเป็นเบิ้ลนำแล้วก็หลบตามนะนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปตัวละครนี้มี cri มาให้อยู่แล้วแบบ มี cri มาให้เลยแต่ถึงแม้ว่าเงื่อนไขมันจะเป็นยี่สิบสี่ cri ก็ตามนะแต่ว่าตัวละครนี้ก็มีการเปลี่ยนลูกแก้วแล้วก็มีการเพิ่ม cri จากการเก็บลูกแก้วที่ได้รับซึ่งต้นเกมเนี่ยจะได้เร็วหน่อยเพราะว่าแอนิเมชันเปิดตัวเนี่ยไม่ได้ cri เพิ่มหนึ่งใช่ไหมเราก็จาก passive ความสามารถพื้นฐานอีกก็จะบวกอีกหนึ่งซึ่งมันจะทำให้เราสามารถเก็บลูกแก้วได้ง่ายขึ้นมากๆแต่ถ้าเกิดหลังจากผ่านไปแล้วห้า turn อันนี้ก็จะยากขึ้นหน่อยแต่ผมคิดว่านะ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกเออเพราะว่า support ในตอนนี้มันก็มีเยอะพอสมควรแล้วนะครับมันก็มีตัวละคร support อย่างโกคูแบล็กโรเซสีฟ้าที่ได้ super EZA ไปมันก็บวก cri เพื่อนอีก ก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะทำให้ตัวละครนี้เก็บยี่สิบสี่ cri ได้ง่ายขึ้นอยู่นะ ก็เดี๋ยวลองดูตอนเล่นจริงอีกทีนึงแล้วกันว่ามันจะเป็นไงนะครับแต่ว่าในตอนนี้ก็คือ ตามที่คาดเดาแหละก็คงจะเก็บได้ง่ายในช่วงห้า turn แรกแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือต้อง น่าจะต้องวัดดวงสักหน่อยนะแต่จริงๆก็ไม่ไม่น่าจะขนาดนั้นหรอกเพราะว่าตัวมันเองก็มีการเปลี่ยนลูกแก้วเป็นสีม่วงอยู่แล้วฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาตรงส่วนนี้นะครับแต่นี้ก็ confirm ไม่ได้นะเพราะว่าดวงผมมันก็ในระดับหนึ่งอะเออ
我が姿は正義。我が姿は世界。あがめよ、たたえよ。この気高くも美しい、不死にして最強の神、ザマスを。
โอเคนะครับแล้วตอนวิแล้วก็ในตอนนี้เราก็เข้าด่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทีมที่ใช้เป็นทีม สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่มีตัวละครนี้เป็นผู้นำสองร้อย แล้วก็ตัวนี้เป็น สองร้อยยี่สิบ นั่นเองนะฮะ ส่วน defense ตั้งต้นนะครับจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะ แล้วก็จากที่ผมได้ลองเล่นมานิดนึง คือ ไม่เหมาะจริงๆนะครับกับการโดนตีตำแหน่งแรก คือผมอ่ะสามารถทำให้ดูได้เว้ยแต่ว่ามันมีโอกาสสูงที่เราจะแพ้เลยทันที เพราะว่าจากที่ได้ลองมาก่อนนั้นเนี่ยโดนตีปกติดอกละ สามแสนห้าหมื่น แล้วก่อนนั้นเนี่ยมี defense อยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น เลยนะ เออยังโดน สามแสนห้าหมื่น แล้วตอนนี้คือเหลือแค่ สองแสนหกหมื่น เท่านั้น ก็เลยรู้สึกว่าถ้าโดนในตอนเนี้ยอาจจะแพ้ได้เลย อาจจะปิมปิมรอแหละ แต่ว่าไม่น่าเสี่ยงเนี่ยเพราะว่าศัตรูเนี่ยมีโอกาสที่จะยิงไม้ตายดักหน้านั่นเอง ฉะนั้นผมก็จะทำการให้ตัวนี้มัน ยืนตำแหน่งสองไป และเราก็จะไม่มีโอกาส แล้วเราก็จะมีโอกาสที่เราจะ ไม่ได้ยิงไม้ตายด้วยนะฮะ โอเค ผมเชื่อว่าเราไม่ได้ยิงแน่นอน แต่ก็ลองดูเผื่อมีลุ้นนะฮะ ตีมา เนี่ยสมมติถ้ามาตีสองทีเนี่ยก็โดนไปเจ็ดแสนแล้วนะ <laughs> โดนไปเจ็ดแสนคือแบบโดนหนักมากนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่เสี่ยงดีกว่านะนะ ภาวนาให้ไม่เบิ้ลไม่ตายบ่อยๆ เราจะได้มีโอกาสเยอะขึ้นนะฮะ เออเนี่ยแหละสวยสวยเพื่อนสวย เปิดมาที่ ยี่สิบเก้า ล้านนะ link skill ได้ประมาณ สี่ห้า ลิงก์แล้วมั้ง โจมตีไหมครับ การันตี crit อีก แล้วก็ยังเหลือการการันตีเบิ้ลไม่ตายสองครั้งนะฮะ ซึ่ง defense ประมาณนั้นน่ะ สองแสนหกหมื่น ใช่ไหม หลังยิงจาก passive ยี่สิบสี่ คีคือมันมีมันมีบวกจากหลายที่มากนะครับ จาก passive เนี่ยจะมี ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย จาก สิบสอง คีสิบแปด คีแล้วก็ ยี่สิบสี่ คีใช่ไหมใน passive แล้วก็จากความสามารถไม้ตาย สิบสอง คีแล้วก็ สิบแปด คีเนี่ย สิบแปด คีจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน สิบสอง คีเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดเราทำเงื่อนไขครบทุกอย่างจริงๆนะ defense มันจะเพิ่มแบบมหาศาลมากๆครับ จาก passive ก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แล้วถ้าเกิดเราได้ ยี่สิบสี่ คีเอ้ย สิบแปด คีก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่ได้แบบต้องการการันตี crit นะนะ แบบต้องการแค่การันตีเบิ้ลไม่ตายสองครั้งเนี่ย ก็คือเอาแค่ สิบแปด คีก็พอเนี่ย เพราะว่ามันก็ได้การการันตีเบิ้ลไม่ตายถึงสองครั้ง ซึ่ง สิบสอง คีจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ายิงสองครั้งจะได้เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สิบแปด คีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราจะได้เพิ่ม defense สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือมันเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ เออเดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้ เราต้องวัดดวงใช่ไหม ใช่แหละ เพราะว่า เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะแพ้นะถ้าเกิดศัตรูเนี่ยยิงไม้ตายดักหน้า ไม่ใช่ดักหน้าหมายถึงว่าตรงกลาง โอกาสแพ้สูงมาก ด้านหลังยังพอโอเคแต่ตรงกลางไม่ไหวโอเคกูตาย คิดว่าน่าจะตาย นะฮะ เพราะไอตัวซามาสีม่วงมันมันแพ้ทางหนักมากนะ แต่ถ้าเกิดแพ้ก็เดี๋ยวค่อย เปลี่ยนตัวแล้วกันเพราะจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะใส่ตัวอะไรมาดีอะ หลายๆตัวละครมันก็เก่าอ่ะเออผมก็เลยไม่กล้าใส่นะ เคเบิลไม่ตายนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราโดนโดนไม่ตายหลังจากที่ยิงไปแล้วเราจะไม่มีโอกาสเสี่ยงเลยนะ อ่ะภาวนาให้มันได้เบิ้ลไม่ตายแล้วกันซามัด ตีไป เบิ้ล ไม่เบิ้ลวะ โอ้โห ตีกูโคตรหนัก เออ อีกทีไหม ไม่เบิ้ลไม่ตายชิบหายละ เลือดเหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ผมว่าเอาไอ้ซามัดออกดีกว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นประโยชน์ต่อทีมเท่าไหร่มาอีกรอบหนึ่ง <laughs> หลังจากที่เมื่อกี้เราเอ่อพ่ายแพ้ไปนะนะแล้วก็เดี๋ยวใน turn นี้เก็บไปแค่นี้พอแล้วกันนะครับส่วน link skill ที่ได้นะครับจากที่ดูเมื่อกี้นะมันจะได้ประมาณสี่ลิงก์จากตัวของโกคูแบล็กนะครับเอาห้าลิงก์เลยเหรอโอเคประมาณนี้แหละนะครับห้าลิงก์ ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็ ตัวนี้เก็บไปแค่นี้พอแล้วกัน เป็นตัวที่ไม่ได้กินลูกแก้วเยอะขนาดนั้นนะครับในช่วงห้า turn แรกแต่ว่าหลังจากนี้แหละ <coughs> หลังจากผ่านห้า turn ไปได้แหละเดี๋ยวเรารอดูกันถ้ามันถึงนะนะ โอเคแล้วก็ ยิงเพิ่มมาแท็กไปก่อนนะฮะ ตีเข้าเยอะไหมเนี่ย โอ้โหสามหลอด ไม่ตีปกติบ้างเพื่อนนะ เดี๋ยวเบิ้ลไม่ตายบ่อยเลยอยากเห็นเฉยๆอ่ะ อย่านะ โอ้โหตายแม่งตายแล้ว เนี่ยผมผมเบื่อตรงนี้แหละ อุ้ยได้อยู่โอเคไม่เบื่อไม่เบื่อแล้วครับ ไหนเขาดูหน่อยสิสามสิบสามล้านนะพลังโจมตี แต่ก็คงจะได้ประมาณนี้ละมั้ง นะ แต่จริงๆคือมันก็มันก็ได้มาเยอะพอสมควรแล้วแหละเพราะว่ามีทั้งการลด damage มีมีมีการันตีเบิ้ลไม่ตายถึงสองครั้งมีการันตี cri มีการบวก cri ให้ตัวเองมีการเปลี่ยนลูกแก้วมันมีเยอะมากจริงๆนะครับคือเป็นตัวที่ดีมากๆแล้วก็เมื่อกี้ยังไม่มี support เลยด้วยใช่ไหม ฉะนั้นเดี๋ยวใน turn นี้เรา เราไงดี ยังไม่มี support เอาโกคูแบล็กไปไว้ตำแหน่งนั้น แล้วก็ให้ตัวนี้เก็บลูกแก้วสีเขียวไป แล้วก็ โอเคผมว่าใน turn นี้อาจจะต้องพึ่งการลด damage สักหน่อยนะฮะ ตอนนี้ก็ใช้อีคลาสไปก่อนเพราะว่า นั่นแหละคืออยากประหยัด item วิสนะครับ คือตัวของซามัสสีม่วงอ่ะถ้ามันได้ยิงไม้ตายหรือโจมตีไปแล้วผมคิดว่ายังไงมันก็กันได้อยู่แล้วเว้ย เออ ด้วยความที่มันมันมีแบบเพิ่ม defense เยอะมากๆอ่ะแล้วก็มีการการันตีว่าไม้ตายถึงสองครั้ง แล้วถ้าเกิดติดจาก Potential ด้วยอีกเนี่ยคือจะเพิ่ม defense จากไม้ตาย สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือมันเยอะมากๆเนี่ยครับแล้วก็มีลด damage ตั้งต้นมาให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วยิ่งโดนตีหรือหลบได้อีกเนี่ยก็คือจะมีลด damage เพิ่มขึ้นอีกสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็เพียงพอแล้วนะการลด damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับ defense ผมคิดว่าน่าจะ เท่าไหร่ประมาณสามล้านได้ปะเออจากที่คำนวณดูนะนะอันนี้คำนวณจากการที่เราได้ยิงไม้ตายไปแล้วสองครั้งเอ้ยเออ ยิงไม้ตายสิบสองคีสองครั้งสิบแปดคีหนึ่งครั้ง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละประมาณนั้นแน่ แล้วตัวนี้เด้งไปสิบล้านเร็ว เยอะขนาดนั้นเชียว อืม ตีมา ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แล้วแหละ อุ้ยสิบสามล้านตัวนี้ เออ ไป ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ป่ะพลังคือถ้าเกิดได้ elite สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาก็ ก็น่าจะช่วยทีมได้เยอะกว่านี้ เพราะว่าเราจะได้ตัวตำแหน่งหนึ่งมาถึงสอง สอง turn เลยนะ ก็คือโลเซตัวเราแล้วก็โลเซตัวเพื่อนตัวใหม่อ่ะเออ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือเราจะหาตัวที่แบบเป็นตัวยืนตำแหน่งแรกยากพอสมควรนะครับ ก็ได้แค่ยืมเพื่อนอ่ะเออเออ ก็รออนาคตว่าผมจะ ได้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวใน turn นี้เรา เราเอาไงดี อืม มันซับได้แค่สี่ turn เนาะแต่ว่าเราจะทำการสลับเป็นซามัสร่างนี้ ซึ่งหลังจากที่สลับมาแล้วนะครับเราจะได้ link skill ทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ประมาณห้าลิงก์เท่าเดิมไป ชึบ แต่นี้หกลิงก์เลยนะ แสดงว่าต้องยิงไว้อ๋อมันคือลิงก์ แอล อาร์ โถ่เอ้ยโอเคผมลืมดูนะ มันคือลิงก์ แอล อาร์ เนี่ยครับ อ่ะเดี๋ยวเรา เรายังแล้วกันยังก่อน ขอ stack อีกสักทีหนึ่งก่อนแล้วกัน โอเคทำการเก็บไปนะครับเลือดทีมนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น เลยเหรอ อืม โอเคก็ไม่แย่เท่าไหร่ ไปผมคิดว่า turn นี้น่าจะปิดฉากได้อยู่นะ เพราะเรามีลด damage ด้วยไงอืม สี่สิบห้าล้าน ไม่ตายให้มันรู้ไปนี่เนี่ย แล้วแม่งมีเบิ้ลไม่ตายอย่างเงี้ย นี่โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะเนี่ย รู้สึกมันติดบ่อยอยู่นะผมผมจำความสามารถไม่ได้นะอันนี้พูดตามตรงเลย โอ้ไม้ตายมาสวย แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ เพราะฉันแข็งแกร่งไงล่ะ มึงอะ no limit ปอไม่ใช่อะแม่งลดได้แท็กกับ defense ยี่สิบเก้าล้านเนี่ยครับพลังโจมตี แต่ว่ามันมี skill off ประจำตัวปะผมไม่ได้ใส่ให้มันนะเนี่ย โอเคแล้วก็การันตีเบิ้ลไม่ตาย คืออันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมันมีให้หรือเปล่า อืม มีแต่โลเซม่วงไอเอ้ยมีมี โหแล้วบวก attack level แปดเลยเหรอ อันนี้ผมมานั่งดูอยู่นะ มีบวก defense สี่ร้อยด้วยอ่ะ เออเออเออแต่ว่าก็ช่างมันเถอะดูพลังแบบ pure ๆไปแล้วกันนะฮะ โอเค turn หน้าเรามี support นะ เราก็ได้ซับโอกาส cri มาแต่ไม่จำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าเรามีการันตี cri อยู่แล้ว แต่ว่าก็ทำการเปิดโดเมนไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าจะได้ buff จากโดเมนด้วยนะครับ อืม
神の怒りの強さはいかほどのものなのか、その身に刻み込め。
โอเค แล้วก็เดี๋ยวใน turn นี้เรากดลด damage อีกสักรอบไหม กดก็ได้นะ เพราะว่า ไม่เสียหายเท่าไหร่ คือกดผ่านไปสอง turn เสร็จใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวใน turn หน้าก็จะทำการ เอ้ย turn หน้าก็ไม่จำเป็นต้องกดอยู่ เพราะว่ามันได้สอง turn ครับ แล้วเราเกิดมาใน turn วนมา turn นี้อีกรอบหนึ่งค่อยกดเป็น อ่า item ผีเพื่อที่จะหลบนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นตาย โอเค turn นี้เราก็ให้ตัว ซามัสตัวนี้ยืนตรงนี้ไป แล้วก็เก็บลูกแก้วไปสิบสองลูก เอาจริงเป้าหมายคือลูกแก้วรุ้งนั่นแหละ แต่ว่า <laughs> มันไปชนกับอันอื่นนะฮะหกลูกหกลูก โอเค เราลด damage แล้วใช่ไหม ยังเกือบแล้วกู เกือบได้เล่นใหม่แล้ว ตราบใดที่เราไม่โดนไม่ตาย ได้อยู่ คิดว่าได้อยู่ เพราะว่าเราลด attack มันได้นะ อืม ไป แต่ว่าในร่างนี้มีแต่ stack เนาะ ไม่มีการลด defense การลด attack ใช่ไหม ใช่แหละ เออ ภาวนาให้ยิงด้านหน้า ได้โปรดนะ ที่หายแล้ว มันไม่ยิง ด้านหลังแน่ๆ ตำแหน่งสามแน่ๆ ดูอันตรายที่สุดแล้ว ขอเบิ้ลไม่ตายบ่อยๆเพื่อน แต่ช่วยได้มากไหม ไม่รู้ อืม อีกที ตีปกติไม่เป็นไร อีกทีนึง ตีปกติอีก เออ อีกที ตีปกติ อืม อีกที ยังตีปกติอยู่ อีกทีนึง กว่าจะไม้ตายได้ แต่ defense เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะฮะ ไอ้ ชี้หายและ ภาวนาให้เบิ้ลไม่ตายแล้วกัน โอ้ โอ้ หอนเลยกู ไอเชี่ยแล้วเราแพ้สีด้วยไงมันโดนหนักนะ เรียบร้อยสามล้านไอ้เหี้ย แม่นไปไหนอ่ะ โอเคกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ผมเนี่ยเล่นเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าตายบ่อยมากจริงๆนะครับโอเคก็เดี๋ยวใน turn นี้เราทำการกด Active ไปก่อนเพื่อที่จะ support นะซึ่งจากที่คำนวณแล้วคิดว่าน่าจะอยู่ได้ ถึงตอนที่มี sup ตัวของโกคูแบล็กตัวนี้มาพอดีเนี่ยนะโอเคทำการกดไปเลยนะครับ นี่โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ตัว ตัวโกคูแบล็กยืนตรงนี้ไปเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่า เดี๋ยวเรื่องของ rotation เนี่ยค่อยพูดอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คือผมยังไม่แน่ใจว่าจะให้ยืนคู่กับใครดีซึ่งถ้าเกิดยืนคู่กับตัวของซามัสตัวเนี้ยมันก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งลิงก์ใช่ไหมซึ่งมันจะได้ attack เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็จะขาดการ sup attack จากตัวของโรเซตัวนี้นะครับ ก็นั่นแหละเดี๋ยวค่อยมาดูละกันว่ามันจะยังไงนะเดี๋ยวรอดูก่อน โอเคแต่ว่าใน turn นี้ผมคิดว่าน่าจะปิดฉากได้แล้วแหละ เปิดมากูโดนไม่ตายขออย่าโดนถึง แปดแสน อย่าโดนถึง เจ็ดแสนแปดหมื่น นะ แต่น่าจะไหวไหม โอเคไหวคือผมไม่แน่ใจไงเพราะว่าตอนเอาโลไม่ใช่โลเซซามัสร่างซามัสอะเออไปรับ damage นี่คือโดนหนักมากนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีความมั่นใจแล้วในตอนนี้ โอเค แต่ว่า turn นี้ไม่มี support ไม่มีโดเมนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าตีเท่าไหร่ ก็น่าจะเท่าเดิมมาแหละลด attack ไป แต่ถ้าเกิดยืนคู่กับซามัสมันก็จะได้การ sup เอ่อการลด damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคสามสิบสี่ล้านนะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดเรา เอ่อ อะไรอะเปลี่ยนเป็นซามัสเราจะมีลด damage ตั้งต้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งสูงสุดที่ทำได้จะทำได้สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็นั่นแหละต้องโดนตีก่อนแล้วก็ต้องหลบการโจมตีก่อนนะ โอเคทำการโจมตีไปนะครับ ปิ้ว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 แต่ผมว่านะความคุ้มค่าน่าจะในร่างของโกคูแบล็กน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าเอ่อซามัสเนี่ยมัน มันโดนตีหนักจริงๆอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมโดนหนักขนาดนั้น อาจจะเพราะมัน มันไม่เหมาะกับการยืนตำแหน่งแรกมั้งคิดว่านะ โอเค turn นี้เรา สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างแล้วนะครับแต่ว่าคือ การกด Active ของตัวละครนี้ก็ไม่ค่อยมีผลนะเนาะฉะนั้นก็จะกดอยู่ดีนะครับ
さあ、大地を貫き全てを洗い流そう。神の世の到来を祝う宴の始まりだ。
絶対の雷。
โอเค ก็อย่างที่บอกไปคือถ้าเกิดเรา ยืนคู่กับโกคูแบล็กเราจะขาดลิงก์นี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสลับให้ดู คิดว่าน่าจะได้อะไรอะโอกาสคริป่ะ เดี๋ยวนะ คิดว่าน่าจะได้โอกาสคริกดผิด เนี่ย Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสคริคิดว่านะ ผมไม่แน่ใจหรอก แต่ถ้าเรายืนแบบเนี้ย
終わりにしよう。
เราก็จะได้ห้าลิงก์ขาด Attack ตรงนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า จะได้ Attack จากตัวนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ผมคิดว่านะ อย่างเงี้ยน่าจะคุ้มกว่าเว้ย กดไปเลย กดไปเลยนะฮะ ไม่ต้องคิดเยอะ คือต่อให้ได้ลิงก์มาเพิ่มลิงก์หนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้เห็นความต่างมากขนาดนั้นหรอก เห็นแหละ เห็นแหละ แต่ว่าแบบนี้น่าจะโอเคกว่า ตีไปฮะ เออ ติดเคร อีกสี่สิบเจ็ดล้าน ภาวนาให้มีเบิ้ลอีกทีนึง แต่จริงๆนะ ด่านเนี้ยไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรละ ผมไม่ไหวแล้วจริงๆ ผมเล่นมาหลายรอบเกินอ่ะ แต่ผ่านได้ก็ดีอ่ะ แต่ผ่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ มา ขอดู สี่สิบห้าล้านนะครับ อันนี้คือแม็กซ์สุดแล้วนะ เท่าที่ผมจะทำได้ เออ แล้วก็การันตีเบิ้ลไม่ตายสองครั้งอีก ยี่สิบเก้าล้าน โจมตีไป ยังเหลืออีกทีนึงด้วยนะ เออ อีกทีนึง สามสิบเอ็ดล้าน แต่ท่ามันดูเท่มากเลยนะ แต่แบบ <laughs> โอเคอีกทีนึงเออ ได้เลย ได้เลย จุบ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  โอ้เลือดจะเยอะไปไหนครับพี่ เอาแล้วไม้ตายมาไม่เจ็บ คือผมอ่ะอยากเห็นตอนมันโดนไม้ตายจริงๆเว้ย ที่ไม่ใช่จากการ เนี่ย จากการกดไอเทมอ่ะ คือเราเสียโอกาสที่จะได้เห็นว่ามันแทงได้ดีขนาดไหนไปแล้วอ่ะ แต่ก็ช่างมัน นะ คืออยากเห็น defense เฉยๆเพราะว่ามันไม่มีคำนวณให้ดูไง ตอนหลังยิงไปแล้วอ่ะ เออ คือตีขนาดเนี้ย ยังไม่ถึงครึ่งหลอดจากทั้งหมดอ่ะ จะถึกไปไหนครับพี่ นี่เนี่ย ติดคลีไป แต่นี่มันน่าจะตีเข้าแล้วป่ะ แต่มันก็น่าจะตีเราเข้าแบบมหาศาลด้วยเช่นกัน ฉะนั้นผมจะทำสิ่งนี้ไป กูจะใช้ทุกอย่าง <laughs> คือถ้าเกิดมีสิ่งที่เรียกว่า Challenge No Item ผมก็จะไม่ใช้ทีมนี้แน่นอนนะฮะ อืม กูเปลี่ยนร่างเลย ผมจะไม่ใช้ทีมนี้แน่นอนนะ เพราะว่าไม่ไหว มา พลัง แบบสุดขีด จริงๆเอายืนคู่กับโกคูแบล็กน่าจะโอเคกว่าเนี่ย เออขนาดนี้ก็ยังตีไม่เข้าเลยนะเนาะ <laughs> ถึงไปไหนเนี่ย ฟาดไปเออ โอเคมาสิ เดี๋ยวในรอบนี้ defense ตั้งต้นอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ทำการสลับไปสิ ถ้าสลับ ก็จะได้หกลิงก์นะ ส่วน defense แม่ง สามแสนแปดหมื่น เองเหรอ ยังไงดีวะ ผมว่าไม่คุ้มเสี่ยงวะ <laughs> ไม่คุ้มเสี่ยงจริงนะมัน ผมอยากผ่านนะไม่ใช่อะไรหรอกนะให้มันจบที่ตรงนี้อ่ะอือ มา ไม่ไหวละด็อกคังเมิร์ดแต่ผมจะไม่กด ผมจะไม่กด คือต่อให้ไม่กดผมว่ายังไงผมก็ผ่านได้ไหมดีแล้วที่ไม่เปลี่ยนเป็นซามัดอ่ะ คือมีโอกาสตายสูงจัดๆเนี่ย <laughs> พอจากที่ลองมาคือมันโดนอ้าว เฮ้ยอืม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  มาดิ สักแค่ไหนก็เทียวไป ในที่สุดหลังจากที่ทำคลิปมาหลายคลิปในที่สุดผมก็จะผ่านสักทีไอ้ด่านเนี่ย เจอพลังขึ้นเต่าหน่อยน้อง ไม่ ถ้ายังไม่ตายแล้วก็ ก็ต้องตายเหอะ เออตีก็ตีเออยังไงมึงก็ตายแน่ๆไม่มีทางที่จะไม่ตายการันตีคริขนาดนี้สามสิบห้าล้าน ใส่ลงไปความโกรธที่มีนั่นน่ะ จงรับรู้ถึง เหมือนเห็นชะตากรรมแล้ว จงรับรู้ถึงพลังของพระเจ้าความโกรธเกรี้ยวของพระเจ้าตีไปเลย เออ ไหนดูดิ <laughs> ไหนดูดิ ความโกรธเกรี้ยวของพระเจ้าอะ รับไปซะ อีกทีไหมไม่ต้องโอเคจบนึกว่าจะจบแบบ happy ending <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ happy bad ending ไอ้สมองกูสลับไปแล้วตอนนี้สมองกลับด้านไม่ไหวโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละคร LR Zamasu Fusion นะครับตัวที่ได้ EZA มาแล้วก็เก่งขึ้นมากๆแต่ก็อย่างที่บอกไปคือข้อเสียหลักของมันคือต้องได้โจมตีหรือยิงไม่ตายก่อนเท่านั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นข้อเสียไหมก็นับว่าเป็นก็ได้หรือจะไม่เป็นก็ได้ก็คือในเรื่องของทีมซึ่งทีมของมันเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เปิดได้ตัวใหม่อันนี้อาจจะลำบากสักหน่อยเพราะว่าจะไม่มีตัวยืนตำแหน่งหน้าให้คุณแต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดได้ตัวใหม่อย่างโรเซสีแดงเนี่ย ก็จะทำให้การจัดทีมเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับคือ เท่าที่เห็นในตอนนี้สมมุติว่าถ้าเกิดคุณมีตัวโรเซสีแดงตัวใหม่ใช่ไหม คุณก็ใส่แทนตัวนี้เอ๊ะ ไม่ใช่ใส่แทนดิต้องเรียกได้ว่าเป็นผู้นำ lead อ่ะตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามแล้วก็ตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่แล้วก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ตัวฟรีที่ support ให้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีจริงก็นั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดแบบเอออยากเล่นเป็นร่างโคลนก็ได้นะ คืออาจจะได้ sup ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ดีมากเช่นกันอย่างตัวละครนี้นะครับและที่สำคัญมี Big Bad Boss ด้วยนะ ก็นั่นแหละประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทีมซามัสในปัจจุบันนี้ซามัส and โกคูแบล็ก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่มีความคิดเห็นไงเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับผม